นี่ครับ เอาไปเอามาได้3ชุดครับ แท้ใหม่เบิกทำครับ หายากแล้วนะ แต่ทำยากกว่า ดูครับ อันนี้ถัง อันนี้ฝานูนครับนี่ ล็อกคอ ดอกเดียวนะ ดอกนี้นะ ดูตรงนี้ ดอกนี้ก็ได้ ดูนี้ใหม่ก็ได้ นี่ดูฝาถัง อันนี้ฝานูน ตรงนี้นะ ดูตรงนี้ ปกติมันต้องคู่กัน ดอกนี้ นี่หนึ่งชุดฝานูนจบข่าวแท้ใหม่เบิก อันนี้มาดูฝาเรียบนี่แท้นะจ๊ะ นี่แท้นะจ๊ะ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ ฝาเรียบมีเขี้ยวเดียว ดอกนี้นะ อันนี้ดอกนี้ก็ได้ นี่ ล็อก แล้วก็ดอกใหม่ นี่ ดอกนี้นะ นี่แท้ใหม่ แท้ใหม่ดูยังไงเหรอ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขัน แล้วก็มีตาแท้นี่ ตรงนี้ AD จบไปชุดที่2 ฝาเรียบ มาดูฝาเรียบชุดที่3ดูตัวนี้ นี่แท้ใหม่ ใหม่กิ๊กเลย มี number ด้วย มีห่อด้วยตัวเนี้ย นี่ แล้วก็จะเป็นฝานูน ขอบคุณครับ หาว่ายากแล้ว ทำยากกว่า เพราะมันคนละดอกแบบนี้ไงครับ เห็นไหมครับ อันนี้เหมือนกัน แต่อันนี้คนละดอก นี่เนี่ยความยากมันอยู่ตรงนี้แหละ มันต้องเอาร่องแบบนี้เดียวกันทั้งหมด